ห้ามยกมือเรียกพนักงานแบบยก
แล้วก็กวักมือเรียก
กวักมือเท่ากับเราคือคนนิสัยไม่ดีและคน
หยาบคายมาก
หยาบคาย
วิธีการคืออะไร สมมุติเวลาเราจะเรียกพนักงานเสิร์ฟ
เป็นวิธีการที่รู้สึกว่าตลกมากแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นปฏิบัติกันยังไงนะคะแต่จากที่มองคนอื่นดูก็คือสมมติเราจะสั่งอาหารเราจะต้องสมมติถ้าเราถือเมนูดูอย่างเงี้ยพนักงานจะไม่เดินมาหาเราเลยเพราะเหมือนมันเรายังดูไม่เสร็จแล้วเขาก็จะไม่ขัดจังหวะเราถ้าเลือกอาหารได้แล้วก็ปิดเมนูวางเล่มแล้วก็นั่งอย่างสุภาพเดี๋ยวเขาก็จะมาเองแต่ถ้าเขาไม่มาสักทีเราก็จะต้องส่งสายตา
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเอง
ไป eye contact กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็แบบ อะไร
อ่า
ถ้าแบบนานมากแล้วไม่มาจริงๆก็จะมีแบบ อย่างนี้
แต่จะไม่สามารถที่แบบนี้ได้ ไม่สามารถ
ไม่ได้
ถือว่าหยาบคายมาก
เก็บมือเลย
ใช่
เก็บ
หลายคนไม่รู้
<laughs> ใช่
หลายคนไม่รู้ เพราะว่าเมืองไทยคือเรื่องปกติมากว่าแบบ
อืมค่ะ
เรียกมาหน่อยอะไรเงี้ย คือคนไทยจะมีความกันเองมากกว่า ไม่ได้แบบพิธีรีตรองเยอะ อังกฤษนี่คือไม่ได้ต้องเก็บ
จริงต้องเก็บมือเลย
แล้วเวลาเขาเดินผ่านอาจจะแบบมากสุดก็คือ excuse me ใช่ไหมเรียกเขาเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะและทุกครั้งที่พูดต้องมี please เสมอแบบ please
please เสมอใช่
จะต้นจะกลางหรือจะท้ายประโยคคือต้องมี please เคยทำในช่วงวีคแรกอะไรเงี้ยค่ะก็พูดแบบคิดว่าเราพูดด้วยโทนที่เป็นแบบเสียงสองสุภาพแล้วแต่เราอ่ะไม่ได้มีคำว่า please อยู่ในประโยคนั้นอะไรเงี้ยพนักงานก็หันกลับมาแล้วก็แบบ please ใส่เรา
เหมือนสอนเรา เหมือนสอนเรา
เหมือนสอนเหมือนได้รับการสั่งสอนเป็นแบบพนักงานผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาหันมาแบบ please แล้วก็แบบโอ้ please รู้สึกผิด <laughs> รู้สึกผิดเลย แต่ก็
แต่เขาคงจะสอนด้วยความแบบเอ็นดูแหละ ใช่ไหมหรือว่า
น่าจะมั้งคะ
น่าจะใช่ไหม
<laughs> น่าจะมั้งคะ
วันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้นะครับ บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ พบกับงาน Joint Master เรียนต่อปโทต่างประเทศ เรียนที่ไทย 3 เดือนที่เมืองนอกอีก 8-9 เดือนได้วุฒิปโท พลาดไม่ได้นะครับ ในงานมีทุนส่วนลดมากมาย และพบกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ British Academic Center ISU Tower ชั้น 15 สุขุมวิท 31 ลงทะเบียนเข้างานที่เบอร์โทรและ Line แอดด้านหน้านี้เลยครับ ครบรอบ 10 ปีกับ Joint Master Program ที่นี่ที่เดียวที่ British Academic Center มาเจอกันให้ได้นะครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง